สวัสดีค่ะพี่น้อง อุดมพรพาเพลินนะคะ มาเก็บหมากแข้งเนาะ บ่ได้อัปเดตอ่าเรื่องของ YouTube เนาะ หมากแข้งนี่ถ้าเก็บเก็บเก็บมาแล้วก็แต่งแต่งกิ่งไปพร้อมนะคะ แต่งกิ่งเพื่อว่านะคะหนึ่งเราจะได้อ่ากิ่งที่ที่สมบูรณ์แล้วก็งามแล้วก็จะ การแตกกิ่งแตกยอดใหม่นะคะมันก็จะ เฮ็ดให้หมากแข้งเฮาหมากใหญ่นะคะหมากใหญ่ถ้าเฮาปล่อยนะคะ ปล่อยให้เธอไปตามอัธยาศัยโดยที่บ่แกะบ่แต่งกิ่งก็จะ หมากน้อยนะคะหมากน้อยแล้วก็จะ บ่ใครจะได้หมากได้หน่วยปานใดแล้วก็จะบ่ช่อจะบ่ใหญ่เนาะแต่ถ้าเฮาแต่งกิ่งอยู่เรื่อยจะได้หมากช่อใหญ่นะคะอันก็คือเก็บแล้วก็แต่งกิ่งไปแน่แล้วเนาะ ส่วนเฮานะคะหมากแข้งก็จะมีอยู่ที่ร้อยต้น ค่ะเป็นหยังจัง ปลูกร้อยต้นนะคะ กับบ่ได้ขายที่เดียวนะคะจะเก็บทุกมื้อนะคะบ่ทุกมื้อก็สองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อนึงเนาะ เอออันนี้ก็เร่งขายนะคะเพราะว่าหมากมันหลายแล้วนะคะก็จะเก็บลงตลาดนะคะอืม อาทิตย์นี้นะคะเก็บทุกมื้อนะคะก็ได้มื้อละ อ่าได้มื้อละหกโลเจ็ดโลนะคะพอดีขายเบิดเนาะ ก็จะให้เบิ่งตรงนี้พี่น้องขานะคะกับ อ่าหมากกระถินนะ กระถินนะคะอันนี้จะเป็น จะเป็นกระถินน้อยนะคะกระถินน้อยกระถินบ้านกระถินโบราณบ้านเฮาเนาะ อ่ามันจะมีกระถินอีกแบบหนึ่งก็คือกระถินเทพานะคะกระถินใหญ่กระถินนรงค์ อ่ากระถินใหญ่น่ะจะหมากใหญ่กว่านี้นะคะแต่รสชาติของกระถินใหญ่นะคะ ก็จะ เอ่อตามตามความความรู้สึกของเจ้าของนะคะความรู้สึกของอุดมพรเองเนาะหมากกระถินน้อยมันจะแซ่บไหม <laughs> นะกินฟักอ่อนก็ดีนะคะแต่ตัวนี้อุดมพรเก็บนะคะ เก็บไว้อ่า เก็บไว้ให้เขาแห้งนะคะ อ่าจะบอก ถ้า ถ้าบ่แห้งนะคะก็จะเก็บให้เขาแก่แก่แล้วเราจะแกะนะคะแกะขายเป็นถุงถุงละสิบบาทเนี่ยค่ะส้มตำบ้านเฮามักหลายพี่น้องคะไปไปใส่ตำมั่วตำซั่วเนาะ แต่ว่านะคะสวนอุดมพรมีลูกค้าสั่งนะคะ ลูกค้าสั่งไว้แล้วว่าอ่าเก็บเม็ดแห้งให้เด้อว่าซั่นเนาะเพิ่นจะเอาไปหว่านเป็นอ่าริมรั้วอย่างเป็นกฐินริมรั้วแบบนี้พี่น้องคะนะคะต้นกฐินบ้านเฮามันจะต้นบ่ใหญ่นะคะจะประมาณนี้เด้อนะคะ ถ้าเป็นกฐินใหญ่กฐินอ่า กฐินใหญ่ซะมันจะฟักใหญ่กว่านี้แล้วก็ต้นสูงเลยพี่น้องนะคะ อ่าอันนี้ก็คือ เนี่ย กฐิน ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสองปีนะคะสองปีนะ เฮาก็บ่ให้มันสูงล่ะเฮาก็จะแต่งยอดลงเรื่อยนะคะ ตัวที่เห็นสูงๆนั่นนะคะ เห็นสูงๆริบๆนะก็จะเป็นกระถินใหญ่ ฝักจะใหญ่กว่ากันนะคะ กะได้คือกันเนาะอืมแต่นี่ก็จะเป็นกระถินน้อย อ่ากิขายกิโลนะคะ ขายกิโลละสองร้อยพี่น้องคะเม็ดแห้งมันเด้อ เนาะเม็ดแห้งนะคะ อ่า สำหรับหมู่พวกเนาะที่ ติดตามเฟซอุดมพรอยู่ติดตาม YouTube อุดมพรอยู่กะ ติดต่อสอบถามอุดมพรได้นะคะ อยากจะได้เอาไปหว่านนะคะ โลนึงก็ได้บักหลายพี่น้องคะนะคะ เอาไปหว่าน เฮ็ดเอ่อตามรั้วเฮ็ดกระถินริมรั้วนะคะ เก็บยอด เก็บยอดได้นะคะ เก็บหมากได้เนาะจะ ติดต่อสอบถามได้นะคะกับเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ สองศูนย์เก้าศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หรือจะตามงานอุดมพรในระบบ Facebook นะคะ ก็จะเป็นวัชรกรวรรณปักศิลป์นะคะ เพจก็จะเป็นอุดมพรพาเพลินนะคะ ช่อง YouTube เฮาก็จะเป็นช่องอุดมพรพาเพลินเนาะ ส่วนเฮาจะเน้นการทำ ผสมนะคะสวนผสมผสานเนาะ นะคะ นะเห็นรีบๆนะก็จะเป็นสวนฝรั่งนะคะ เอาเป็นว่าพี่น้องคะทริปนี้เนาะทริปนี้อยู่กับมาแข่งกับกระถินนะคะอืมกับ กระถินนี่แหละกระถินน้อยของเฮาเนี่ยแหละเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมู่พวกนะคะ ขอบคุณอ่า เอฟ ซี นะคะที่ติดตามงานอุดมพรอยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ พ้อกันในทริปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ